สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแคทและทีมงาน Antonio อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะแคทก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ้านพร้อมพัฒน์ไพร์มค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ พอจะจำได้ไหมว่าเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยแคทก็เคยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูบ้านหลังนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะตัวบ้านเนี่ยกำลังรีโนเวทอยู่ และแคทก็สัญญากับคุณผู้ชมว่าถ้าบ้านรีโนเวทเสร็จนะคะแคทจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆเลย ซึ่งตอนนี้เรียกว่ารีโนเวทเสร็จสมบูรณ์แล้วเกือบ 100% นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแคทจะพาคุณผู้ชมนะคะ ดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะคะ ก็เน้นย้ำข้อมูลอีกทีนึงนะคะ ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันบ้านแฝดนะคะ 2 ชั้น 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 44 ตารางวาค่ะ พื้นที่ที่แคทยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่หน้าบ้าน ซึ่งสามารถจอดรถได้นะคะคร่าวๆก็ประมาณ 1 คันนะคะ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างตัวบ้านกันเลยค่ะ นี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะที่เป็นด้านนอกกับด้านข้างเนี่ยเนื่องจากบ้านของเรานะคะ เป็นบ้านหลังมุมทำให้พื้นที่ด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยเรียกว่าใหญ่และกว้างกว่าบ้านหลังอื่น เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกันค่ะ นอกจากจะเข้าทางฝั่งหน้าบ้านได้แล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอีกที่หนึ่งก็คือเป็นประตูที่เชื่อมเข้ากับ ทางตัวบ้านนะคะ ได้อีกทางหนึ่งเหมือนกัน ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะจัดสวนหรือโต๊ะนั่งเล่นตรงหน้าบ้าน อาจจะมาจัดเป็นโต๊ะนั่งเล่นหรือโต๊ะรับประทานอาหารนอกบ้านตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เชื่อมเข้าออกตัวบ้านเนี่ยเรียกว่าสะดวกเหมือนกันค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยแคทบอกว่าทางเรานะคะ Antonio เนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยร่วมลงทุนในการรีโนเวทบ้านหลังนี้กับทางเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ถือว่าเหมือนเป็นทรัพย์สินร่วมกันเนาะประมาณนั้น ลูกค้าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Antonio เนี่ยมาร่วมลงทุนได้ยังไง หรือว่าทรัพย์สินเอาทุนตรงไหนมาร่วมลงทุนหรืออะไรแบบนี้อันเนี้ยถ้าอยาก ขจัดข้อสงสัยนะคะ สามารถ search คำว่า passive income Antonio ก็ได้เนี่ยเผื่อใครสนใจเนี่ยก็สามารถ กดเข้าไปดูได้ เดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานแปะตัวลิงก์ไว้นะคะ อีกลิงก์หนึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาชมในตัวบ้านนะคะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านแล้วเนี่ยเรียกว่าบริเวณตรงนี้จะเรียกมากว้างพอสมควรนะคะ
เนาะให้พื้นที่ว่าโซน
ส่วน หน้าต่างเอ่ยประตูเอ่ยตัวนี้เรียกว่ารับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ คือทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอถัดเข้ามาทางด้านนี้ อันนี้จริงๆอ่ะจะวางเป็นโต๊ะอาหาร หรือว่าจะจัดเป็นมุมทำงาน หรือว่าจะจัดตรงนี้เป็น living room อีกโซนหนึ่งก็ได้ เพราะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องด้านหลังที่เป็นห้องครัวนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องครัวก็จะเป็นครัวเดิมๆที่ติดมากับตัวบ้านนะคะ ก็อาจจะมีการปรับปรุงทำนิดหน่อยก็คือจะมีซิงค์มาให้นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะจัดตั้งเป็นเตาไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นครัวไทยก็ได้ แต่อาจจะต้องติดเครื่องระบายอากาศนิดนึงนะคะ อันนี้แนะนำครัวประมาณนี้กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องน้ำชั้นล่างกันค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างอันนี้ก็คือทำให้ใหม่นะคะ สุขภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ปูพื้นใหม่เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งมาให้โดยการเป็นยกธรณีกั้นนะคะ แบบขนาดครอบครัวเล็กอาจจะแบบไม่ได้อาบน้ำข้างล่างด้วยซ้ำไปนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมต่อที่ชั้น 2 กันเลยค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ขึ้น เพราะว่าคือทางทีมงานนะคะเขารื้อบันไดเก่าอ่ะออกหมดเลย แล้วก็ข้างในอันเนี้ยเขาก็เหมือนทำบันไดใหม่เป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ปิดตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะขึ้นไปชมชั้น 2 กัน คลิปที่แล้วก็ไม่มีนะชั้น 2 อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้เรามาอยู่กันที่ชั้น 2 แล้วนะคะ อย่างที่แคทบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันแบบ 3 ห้องนอนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ เรียกว่าให้ขนาดมากว้างพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ตัวห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เรียกว่าคือชอบที่นี่อย่างหนึ่งตรงที่ ช่องรับแสงเนี่ยหน้าต่างประตูเขาเนี่ยจะเป็นแบบให้มาใหญ่อะใหญ่สำหรับคนไหนที่ชอบเหมือนชอบให้แสงเข้าห้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบห้องที่ดูอับๆทึบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าที่เนี่ยคือเหมาะมากๆออกแบบมาแบบลงตัวเลย
นะคะ
แล้วก็มาถึงโซนนี้ตรงเนี้ยเนื่องจากว่ามันจะเป็นห้องน้ำแบบ sharing เนาะแล้วก็สามารถเข้าจากห้อง Master Bedroom ได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือน walk in closet แบบเล็กๆอ่ะได้เลยชอบตรงนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ห้องน้ำเนาะก็เข้าจากทาง Master Bedroom ได้นะคะ ถัดจาก Master Bedroom นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 กันนะคะสำหรับทั้ง 2 ห้องนอนเล็กนี้นะคะ ให้ขนาดมาเนี่ยพอๆกันเลย แต่อาจจะมีแบบห้องนอนทางด้านฝั่งเนี้ยอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทั้ง 2 ห้องเนี่ย ให้หน้าต่างมานะคะ ห้องละ 2 ฝั่งเหมือนกันเลย อย่างที่บอกย้ำอีกเหมือนเดิมว่าชอบตรงว่าที่เนี่ยให้หน้าต่างเยอะรูรับแสงเยอะแค่ชอบบ้านที่สว่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจัดเป็น ห้องนอนลูกก็ได้นะคะ หรือว่าห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าท่านไหนแบบของเยอะหรืออะไรเงี้ยอาจจะจัดเป็นห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็เรียกว่าแล้วแต่ว่าชอบ create แบบไหนก็คือจัดได้เลยนะคะ เพราะว่าขนาดห้องเนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่ค่ะ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำชั้น 2 กันค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 นะคะ อย่างที่แคทแจ้งไปนะคะว่าตัวนี้มันจะเป็นห้องน้ำ sharing เนาะก็คือห้องนอนเล็กทั้ง 2 ห้องเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ รวมกันในห้องนี้เลยเนาะก็ให้มาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้วาง ของด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปดู โซนอาบน้ำกันค่ะสำหรับโซนอาบน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ โดยการยกธรณีขึ้นมานะคะ แล้วก็มีทำชั้นเล็กๆไว้นะคะสำหรับวางของเนาะอุปกรณ์อาบน้ำนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตไหมว่าทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะ มันจะเป็นประตู แล้วมันก็จะเป็นตัว หน้าต่างนะคะ บานกระดกนะคะ คือตรงนี้ชอบอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันช่วยระบายอากาศได้ดีมากๆเลยสำหรับท่านไหนที่ชอบเข้าห้องน้ำนานๆนะคะ ช่องระบายอากาศอ่ะมันใหญ่มาก แล้วมันทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันไม่อับเนาะแล้วก็มีการถ่ายเทห้องน้ำอากาศภายในห้องน้ำเนี่ยเป็นอย่างดีตรงเนี้ยชอบแคทชอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านที่แคทพามาชมวันนี้นะคะสำหรับ Facility นะคะของหมู่บ้านพร้อมพัฒน์ไพร์มนะคะ เรียกว่ามีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ.นะคะ เฝ้าการเข้าออกตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ มีกล้อง CCTV นะคะ รวมไปถึงสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ ที่นี่ก็จัดมาแบบครบครันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ บ้านที่หมู่บ้านพร้อมพัฒน์ไพร์มนะคะโซนซาฟารีเวิลด์ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีแอดมินที่น่ารักเนี่ยรอตอบตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Antonio ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ